สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โตโยต้าสระบุรีนะครับ วันนี้ผมอาจารย์เบิร์ตนะครับ จะมาแนะนำอะไรดีๆ เกี่ยวกับรถในโตโยต้าสระบุรีกันครับ เดี๋ยวเชิญทุกท่านเข้าไปในโชว์รูมกันเลยครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในโชว์รูมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจารย์เบิร์ตนะครับจะพาไปดูในส่วนของรถกระบะ Hilux Revo Z Edition Double Cab หรือว่า 4 ประตูนั่นเองนะครับ แต่ก่อนไปดูกันนะครับ ผมขอให้ทุกท่านนะครับ กดติดตาม Subscribe นะครับ กดแชร์กดไลค์หรือถ้าเกิดท่านใดอยากแสดงความคิดเห็น สามารถแสดงความคิดเห็นให้ผมได้นะครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของรถ Hilux Revo นะครับ Z Edition Double Cab หรือว่า 4 ประตูนั่นเองนะครับเดี๋ยวก่อนไปดูตัวรถนะครับ อันนี้ผมกำลังเล่นกุญแจในส่วนของกุญแจรถคันนี้อยู่นะครับ อันนี้เขาเรียกกุญแจ jackknife key นะครับ ตัวนี้คุณสมบัติก็คือสามารถนะครับกดเพื่อนะครับใช้ในการสตาร์ทรถแล้วก็เวลาเก็บนะครับก็กดปุ่มแล้วก็เก็บกุญแจ เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์ของมันคือเวลาที่เราเก็บเข้ามาในกระเป๋า กางเกงกระเป๋าถือเนี่ยก็คือปลอดภัยจากอุปกรณ์ชิ้นนี้แน่นอนครับผมแล้วก็ต่อไปไปดูที่ตัวรถกันเลยครับ ตัวนี้จะเป็น Z Edition นะครับ Double Cab 2.4 Entry นะครับ ต้องบอกเลยว่านะครับ การรีวิวในส่วนของสเปครถเราไม่พูดถึงแล้ว หลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นมาจากหลาย ๆ ที่นะครับว่ารายละเอียดรถสเปครถเป็นไงบ้าง วันนี้ผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของเครื่องยนต์เป็นหลักนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ในส่วนของรถยนต์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ 2.4 ลิตรนะครับหรือว่า 150 แรงม้านั่นเองนะครับแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ 343 นิวตันเมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกตัวเร่งแซงดีแน่นอนครับแล้วก็สุดท้ายประหยัดน้ำมันครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่รู้เกี่ยวกับสเปครถคันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็แนะนำนะครับที่ด้านข้างของตัวรถนะครับ จะมีในส่วนของ Eco Sticker ที่ติดอยู่ข้างตัวรถนะครับ ง่ายๆครับเพียงแค่ท่านนะโทรศัพท์มาสแกนที่ QR code ตรงนี้ครับก็จะเห็นรายละเอียดนะครับของรถทั้งหมดเลยครับว่าอุปกรณ์ต่างๆมีอะไรบ้าง รวมถึงขนาดเครื่องยนต์สเปคต่างๆเป็นยังไง ที่สำคัญคือราคานะครับคันนี้นะครับHilux Revo Z Edition 2.4 NT ราคาอยู่ที่ 699,000 บาทครับ จุดเด่นของ Z Edition หลักๆนะครับตัวนี้ต้องบอกว่ามีการทำซุ้มล้อนะครับให้มีขนาดใหญ่ทั้งด้านท้ายแล้วก็ด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นมันมีประโยชน์ยังไงบ้างก็คือเวลาที่เราโหลดหรือว่าแต่งรถแต่งล้อแม็กครับแบบนี้ครับมันสามารถนะครับใส่ล้อแม็กใส่ยางนะครับแล้วก็สามารถโหลดได้อีกด้วยครับอันนี้เป็นข้อดีของ Z Edition คันนี้ครับ
โอเคครับ 5 4 3 2
ก็สำหรับ4ประตูพูดจุดเด่นมาหน่อยเนาะก็คือปกติแคปก็อาจจะนั่งก็อาจจะอึดอัดนิดนึงแต่ถ้าเกิดเป็น4ประตูเนี่ยอย่างที่บอกไม่ว่าการขึ้นนั่งหรือว่าเดินทางไกลก็จะสะดวกสบายหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับรถแต่งซิ่งแล้วก็เป็นรถครอบครัวด้วยครับ ครับผมสำหรับที่เราดูภายนอกตัวรถของตัว Hilux Revo Z Edition เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูในส่วนของภายในกันนิดนึงนะครับว่า Hilux Revo Z Edition เนี่ยข้างในมีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้างหรือเปล่าครับ สำหรับการตกแต่งภายในจะเน้นสีดำเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ หลักๆครับเราจะเพิ่มในเรื่องของเทคโนโลยีความปลอดภัยพร้อมระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบ หน้าจอมีการปรับให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้นพร้อมรองรับเรื่องของเทคโนโลยี T-Connect รองรับการใช้งานรถยนต์ในอนาคตพร้อมระบบการประกันภัย PHYD ขับดีรถให้ หน้าจอเครื่องเสียงแบบทัชสกรีนนะครับรองรับการใช้งาน Apple CarPlay และ Android Auto ครับรวมๆภายในครับมีการปรับดีไซน์ไม่เยอะนะครับแต่ค่อนข้างควบคุมเรื่องการใช้งานที่เหมาะสมครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ วันนี้ก็อาจารย์เบิร์ตนะครับได้พาทุกท่านเนี่ยไปดูในส่วนของรถกระบะ Hilux Revo Z Edition ที่เรียกว่าตัวเตี้ยหน้าหล่อนะครับวันนี้นะครับเราได้พามาดูในส่วนของการแต่งรถด้วยเล็กๆน้อยๆนะครับเบาๆแต่งเบาๆนะครับในส่วนของการแต่งแม็กนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์เบิร์ตก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะลากันไปนะครับก็ฝากนิดนึงนะครับฝากดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยในช่วงของยุคโควิดนะครับแมสนะครับยังจำเป็นนะครับไปไหนออกจากพื้นที่ของเราก็ต้องใส่แมสด้วยที่สำคัญนะครับในส่วนของ แอลกอฮอล์นะครับฝากล้างมือกันบ่อยๆนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับสุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญนะครับใครอยากคอมเมนต์อยากแสดงความคิดเห็นนะครับสามารถส่งข้อความมาหาอาจารย์เบิร์ตได้นะครับอาจารย์เบิร์ตเนี่ยรอทุกท่านอยู่ที่โตโยต้าสระบุรีสาขาสำนักงานใหญ่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ